รับฟังการไลฟ์สด การเปิดเพลงออนไลน์ใส่หมวก ของจรัญซาวด์รถแห่นะครับบ้านวังกระแสของเขา ฝากแชร์นำด้วยน้องฝากติดตามนำเด้อ งานเพลงต่อไปจากคุณไพลินทองกลม ท้องหรือท้องนี่ ฝากตอนพี่น้องนะปก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนะนำกันมาเด้อเอาที่เจ้าสบายใจ ขอบคุณทุกการแนะนำขอบคุณทุกการไลค์การแชร์เด้อ เอฟ ซี ทางไต้หวันตื่นนอนหรือยัง นอนฝนตกเว้น ฝนตกลิ้นนอนเว้น เอฟ ซี ทางเกาหลี โควิดหายหรือยังเนาะโควิดนี่ เอฟ ซี ทางเยอรมันอย่าเฝ้ากลับบ้านเด้อเจ้าเด้อ อันตราย อิสราเอลพร้อมห้ามกลับบ้าน
ขอบคุณไอซ์ไซครับผมโจสักกรินครับ เอาที่ สบายใจ
ฝากต้อนกัน ทุกเสียงทุกสายทุกไรทุกคอมเมนต์เอาที่เจ้าสบายใจ
สิไปน้ำเขาบ่บ้าหยังดอก
พิเศษสุดไทยบ้านนาปกนะ
อาย
จอดจอดพี่น้องจอด
แม่ตาย คือน้ำเจ้า
อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อร้านข้าวปุ้น น้ำงัว หรือว่ามีแต่น้ำนะงัวน้ำน้ำอื่นบ่มีบ่เจ๊จุ๋มคนสวย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับอยู่บ้านพึ่งนะครับข้าวปุ้นน้ำงัวแซ่บแซ่บพี่น้อง
กะคงอาบดอกบ่
ใส่ผงนัวหลายๆเด้อในบ้านพึ่ง
นอ โอ้ย
สั่งกลับบ้านได้พี่น้องสั่งกลับบ้านได้ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด ห้า ห้า เก้า หนึ่ง หกเด้อ ร้านเจ๊จุ๋มบ้านพึ่งคนสวยจ้า